สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ๋อ
พบกับพีทและพี่เล็กนะคะ กับ Little One Plant Nursery ค่ะ
นะ
The Art of Breeding นะคะ
ครับ อู้ครับ
วันนี้ค่ะเราจะมาทำคลิปให้สมชื่อกับ The Art of Breeding นะคะ นั่นคือการสอนผสมข้ามสปีชีส์นะคะ
ชี้ อาชี้แนะวิธีการแล้วกันนะครับ
ชี้แนะ guideline นะคะ แล้วก็บอกเทคนิคในการผสมข้ามสายพันธุ์ค่ะซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงการข้ามระหว่าง
ครับ
Aloe Gasteria แล้วก็ Haworthia นะคะ3ตัวนี้เป็นหลักค่ะ
อ่าครับ ครับ
ทำไมถึงต้องเป็น3ตัวนี้คะ
ก็ตัวอื่นมันใช้ไม่ได้นี่ครับเอาอดิเกียมาใส่มันก็ไม่ได้ครับ <laughs> มันคน
ก่อนอื่น
มันเป็นญาติกันครับสามตัวนี้เป็นญาติกันสามารถจะผสมข้ามกันได้แต่ก็ต้องใช้วิทยายุทธนิดหน่อยแต่ก็เทคนิคนิดหน่อยมันก็ไม่ได้ยากอะไร
อือหือ อือหือคือคุณเนี่ยไม่ได้มาสายวิทย์อยู่แล้ว ซึ่งไม่เคยอ่านไอ้ตัว
อ๋อผมมาสายสุขศึกษาครับผมไม่ได้สายวิทย์ <laughs> ผมชอบ
คือหมายความว่าเขาไม่เคยดูตารางอยู่แล้วว่าอะไรมาจากสปีชีส์ไหนถูกป่ะ
โอ้ครับ ครับ
ไม่เคยดูอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวิธีการสังเกตว่ามันเป็นญาติกันคุณดูจากอะไรคะ
ก็ดอกมันเหมือนกันนี่ครับ
มันเหมือนหรือมันก็คล้ายๆนะสรุป
ใช่
คุณดูจากดอกว่าลักษณะคล้ายกัน
ครับ
ก็เลยคิดว่าน่าจะผสมข้ามกันได้
ใช่
ทีนี้วิธีการเลือกในการที่จะข้ามมาเอามา3ตัวนี้แล้ว อะไรจะเป็นแม่อะไรจะเป็นพ่ออะไรควรจะข้ามกับอะไร
อะไรจะเป็นแม่อะไรจะเป็นพ่อเราก็ตั้งเราควรจะต้องตั้งแม่เอาแม่สำคัญกว่า
ใช่
คือต้นเนี้ยสวยพอที่เราคิดว่าเราจะเอามาทำลูกผสมแล้วเราก็เห็นว่ามันมีดอกพอดีปุ๊บเราก็หาตัวผู้อีกตัวหนึ่งมารอเลยเราก็มาจับให้มันเจอกันอยู่ใกล้ๆกันเพื่อที่จะได้ประกอบผสม
อือฮึ
เพราะว่าเราจะได้ไม่ลืมไม่งั้นเราก็เดินไปเดินมาแล้วก็งง
ตัวแรกที่คุณลองข้ามเป็นอะไรกับอะไรคะ
ลองข้ามตัวแรกเลยเหรอครับก็น่าจะเป็นตัวนี้ ตรงไหนครับโอ้นี่ครับ ผมเอาโคเอล
Haworthia โคเอลค่ะ
ใช่
กับ
นะ Haworthia โคเอลใช่ครับ กับ Gasteria อาร์มสตรองแขนแข็งนั่นเอง
อันนี้ได้ไหม แนวนี้ใช่ไหม
อันนั้น Gasteria ครับน่าเรียกเนี่ยแหละครับ
ก็อัมตองไง
อันนี้อาร์มสตรองไฮบริดนะครับมันน่าจะมีชื่ออะไรสักอย่างอันนี้เอามาให้ดูว่าผสมกันคู่นู้นมากกว่า
อ๋อ
แต่เนี้ยอันเนี้ยไม่ได้มีพ่อแม่ไม่ได้มาด้วยหรอกครับ
อืม พ่อแม่ไปไหนแล้วไม่รู้
ใช่
อันนี้คือเราพูดถึงอดีตมานานมากแล้วนะคะ
ใช่ใช่
อันนี้คือเป็นลูกผสมระหว่าง
ฟอร์มดีมาก
อะไรนะอีกที
Gasteria อาร์มสตรอง
กับ
กับ Haworthia โคเอล
ใครเป็นแม่
เราเอาโคเอลถือเอาไว้
ทำไมถึงเอาโคเอลถือ
เพราะว่าตอนนั้นเราติงตองครับ เราคิดไม่ออกหรอกครับเพราะว่าเราเริ่มลองผิดลองถูกทีเนี้ยเราเห็นว่า
อืม
Gasteria อาร์มสตรองตัวผู้เยอะมาก เราก็ต้องเอาตัวผู้มันมาใช้ประโยชน์เพราะว่าตัวผู้มันฟูมากเลยแตะไปปุ๊บเต็มภูกัน
อืม
ส่วนไอโคเอลเนี่ย คุณดูดอกแล้วคุณดูตัวผู้มันสิ มันแทบจะไม่มีคุณจะเอาตัวผู้มันเพื่อที่จะไปแตะ มันก็จะต้องผ่าด่านของตัวผู้ของ Gasteria อาร์มสตรองเยอะมากคุณก็จะแหวกมันเข้าไปคุณก็จะฉีกมันออกคุณก็เอางี้เลยดีกว่าคุณก็เอาโคเอลเป็นแม่
อือฮึ
คุณก็เอา Gasteria ตัวผู้ ฉีกดอกตัว เมื่อกี้เราทำไปแล้ว
อืม
เราก็อัดใหม่นี้มันก็ฉีกไปแล้วนะครับอันนี้เราก็เอา
อืม ไม่มีฉีกใหม่เหรอ
ไม่ต้องละเราอธิบายให้ฟังแล้วกัน ก็เอาไปแตะที่ Haworthia โคเอลแล้วมันก็ติดฝัก แล้วเราก็เอาฝักมาเพาะ แล้วมันก็ออกเป็นสองตัวนี้แต่เราไม่ได้มีสองตัวนี้นะครับเรามีประมาณสัก16 17ต้นได้ในล็อตที่เราทำล็อตนั้น
อือฮึ
ออกมาหน้าตาก็ ละไม้คล้ายคลึงกันเพี้ยนกันนิดหน่อยคือตรงเม็ด
ออกมาเป็นแบบนี้ทั้งนั้นแหละ
ใช่แต่เป็นตรงนี้หมดอะทั้งเม็ดทั้งอะไรก็แตกต่างกันบ้างนิดหน่อยแต่เราก็ไม่ได้ขายมันไปเลยเพราะว่าเราคิดว่ามันน่าจะเอามาทำอะไรได้อีกเราก็เลยไม่ได้ขายมัน
อืม แล้วมันเป็นหมันไหม
ตอนแรกเราคิดว่ามันหมันเพราะส่วนใหญ่ที่เป็นลูกผสมข้าม
อย่าใช้คำว่าเรา
โอเคครับเหมือนตอนที่คุณเราไปออกทะเลกันเลยใช่ไหมครับอย่าใช้คำว่าเรา
อย่าใช้คำว่าเรา
โอเค
ไม่ได้คิดด้วย
ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นหมันครับ
เออ
ทีนี้ผมก็เลยลองผสมมันดูมันติดแฮะแล้วตอนหลังๆมาก็เลยตั้งใจที่จะผสมมันก็ติดตอนนี้เรามีลูกล็อตที่เป็นชุดลูกผสมลูกครึ่งนี้แล้วเราก็เอากลับไปใส่กับพวก T2 T3 T1 อะไรไอ้พวกโคเอลลูกผสมทั้งหลายเราก็เลยเอามันกลับมาใส่กับไอ้พวกนี้อีกทีก็ได้ฝักบ้างตอนนี้อยู่ที่ระหว่างการเพาะอยู่ก็งอกมาบ้างนะครับ
คำถามเมื่อกี้คุณว่า
อะไรเอ่ย
ความติ๊งต้องของคุณเนี่ยทำให้คุณเอาโคเอลเป็นแม่
ถ้าไม่ติงต้องคือตอนนี้
มันติ๊งต้องตรงไหนอะ ฉลาดแล้วอะตอนนี้ฉลาดแล้วเกิดอะไรขึ้น
ใช่ตอนนี้ฉลาดแล้วล่าสุดก็คือผมก็เอาโคเอลไปใส่กับ Aloe ตอนแรกผมก็เอา Aloe ตัวผู้เนี่ยทำเหมือนกัน Aloe ตัวผู้ใส่โคเอลทีเนี้ยโคเอลมันก็ด้วยความ strong ของมันมันก็แข็งแรงมากมันก็ติด
ด้วยความ strong ของอะไร
strong ของ
ของหน้าตามันใช่ไหม
หน้าตามันด้วยแล้วก็ดอกมันก็เล็ก แล้วความเป็น Haworthia มันมีก็คือกลีบดอกเวลาติดฝักฝักหนึ่งก็มีข้างในอยู่3เม็ดนี่ก็4เม็ดแล้วเราก็เพาะไปเราก็เพาะเยอะมันก็งอกบ้างไม่งอกบ้างพองอกออกมาพอโตเป็นหนุ่มเป็นสาวพอที่จะเห็นหน้าเห็นตาเราก็ขายมันไม่ได้เพราะว่าเราก็เสียดายมันเราก็ไม่รู้ทำไงมันก็ได้มี3ต้นใครอยากได้ก็ต้องรอหน่อใครอยากได้ก็ต้องรอหน่อตอนหลังมาล่าสุดที่บอกฉลาดขึ้นก็คือผมเอา Aloe เนี่ยพูดถึง Aloe อยู่ใช่ไหม ผมก็เลยเอา Aloe เนี่ย3ตัวนี้งงมากผมก็เอา Aloe เนี่ยเช้ามาผมก็ไปฉีกดอกเอาตัวผู้มันออกหมดเลยเลาะตัวผู้ออกรอเลยแล้วผมก็เอาโคเอล
ตัวเมีย
ตัวผู้สิเอาโคเอลผมก็ฉีกดอกเอาตัวผู้ให้มันฟูๆหน่อย
เออ
ผมก็แตะตัวผู้ของโคเอลแล้วก็
ไปใส่อโล
ไปใส่ Aloe ทีนี้พอมันติดฝักเยอะมากเลยฝักเริ่มเทิมพอแกะเม็ดออกมาเม็ด Aloe ก็รู้คนเล่นต้นไม้รู้เม็ดเยอะต่อหนึ่งฝักนี่ก็มีประมาณสัก50เม็ดได้
เม็ดเยอะ อืม
ผมก็ได้ทั้งพวงเลยผมก็นึกได้ทำไมกูไม่ทำอย่างนี้ตั้งนาน
อื
ไปเอา3 เม็ด2 เม็ดอยู่ได้
ไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยเนี่ย
แต่ก็ยังไม่รู้ไงว่าสลับด้านกันไปอย่างนี้ลูก
แล้วหน้าตาจะเป็นยังไงเพราะยังไม่ออกมา
ใช่ ใช่มันอาจจะละเมียดละไม้ออกไปทาง Aloe ก็ได้ เพราะมันออกมาแล้วแต่มันยังไม่โต
โอเคทีนี้เมื่อกี้อันนี้เป็นคู่แรกที่คุณทำระหว่าง Haworthia
คุณถ่ายรูปไว้ไหมเนี่ย
ถ่ายแล้ว Haworthia กับ
อ๋อ
Gasteria นะคะ Haworthia กับ Gasteria ไปแล้วอ่ะทีนี้ Aloe บ้าง Aloe ต้นแรกที่ข้ามกับอะไร
โอ้จำไม่ได้หรอกครับ
เราเดาเอา
ก็ผมก็เอามาใส่กับโคเอลเหมือนกันไง
ลูกหน้าตา
นั่นเลยครับ
หยิบ
3 ต้นนั้นมันจะออกมาประมาณนั้นเลย
หยิบมาสิ
เนี่ยแหละครับ อันนี้สีดีมาก
อันนี้ยังเป็นรุ่น
รุ่นแรกๆอันนี้เป็นหน่อแล้วครับแต่อันนี้เป็นเม็ด
แรกๆอยู่
อันนี้รุ่นหลังๆมาแล้วเริ่มเอาอโลสีใช่เริ่มเอา
สวยนะอันเนี้ยสีดี
Aloe สีขาว เรียบๆมาใส่
คือช่วงแรกๆที่คุณเลือก Aloe มาใส่เนี่ยเป็น Aloe หน้าตาแบบไหน
อโล texture เลยหนามแดงเลยนั่นอย่างนั้นแล้วก็ออกมาเป็นลูกผสมแบบนั้น
หนามแดงแต่ว่าก็คือเขียวแต่หนามแดง
หนาม ใช่เขียวหนามแดง texture จัดๆแล้วพอมันโดนโคเอลเข้าไปมันก็ drop ทุกอย่างก็จะ drop ลงไปหมดแม้กระทั่งหนามข้างๆนั่นมันก็จะไม่มีมันก็จะเป็นเม็ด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 สไตล์แบบโคเอล
อือฮึ
หน้าตาฟอร์มใบมันก็จะเป็นโคเอลเราก็เลยมันรู้สึกว่ามันไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับตัวนี้
อืม
ยังไงมันก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่ดีทำจะเอา texture ของ Aloe หนาสวยขนาดไหนพอโดนโคเอลเข้าไปบุ๊บมันไปเป็นโคเอลหมดเลย
อืม
เราก็เลยเปลี่ยนเป็นเอา Aloe ขาวมาใส่
อือฮึ
ตัวเราจะได้สีที่แปลกขึ้นไป
แล้วก็เปลี่ยนเป็น Aloe เป็นแม่ด้วยถูกป่ะ
ใช่ใช่
อ่าฮะ
ใช่
อ่ะอันนี้ Haworthia
อันนี้ให้ดูเฉยๆครับว่าเนี้ย
คุณได้ข้ามอะไรแบบไปกับอะไรยัง
อันนี้ผมข้ามตอนนี้ผมเอาไปใส่กับตัวนั้นครับ
Aloe กับ Gasteria
ใช่
แล้วไงต่อไปลูกอ่ะ
ลองดู ยังไม่มีอะไรทั้งนั้นนะท้องอยู่ตรงนั้นท้องอยู่ตรงนี้
อ่าฮะ อ่าฮะสองตัวนี้เข้ากันแล้วก็ยังไม่รู้
ใช่กำลังพยายามอยู่
อือฮึแล้วไงต่อไปและไอ้พวกที่อยู่ตรงนู้นคืออะไร
ตรงนี้ก็คืออันนี้คือ
แก
ม้า
Gasteria
Gasteria
อันนี้
ครับ พิ
ฮา
รันซีไอกับฮา
ฮา ฮาอะไร
ม้าเวียนครับ
เลมิฟอเรีย
lamiifloria ตัวนี้ด้วย
อืมอันนั้นอะไร
แต่ตัวนี้ lamiifloria กับ Gasteria ตัวหนึ่งจำไม่ได้ว่าตัวไหน
อือฮึ
ก็คือแก๊สกับฮา
อืมตัวนี้มีชื่อด้วยนะชิโนบุอันนี้ก็ได้รางวัลมาเนาะ
ใช่อันนี้ก็แก๊สกับฮาเหมือนกันนี่
คุณขยับไม้มาตรงนี้ไม่งั้นเราหลุดออกจากเฟรม
อันนี้ก็คืออันนี้ก็ตัวหนึ่งอันนี้ก็แก๊สกับฮาเหมือนกัน
อือฮึ
แต่เราใช้ทำไมเราถึงใช้ม้าเวียนเพราะว่าม้าเวียนเนี่ยมันเวลามัน มีลูกแล้วมันให้ลูกด่างที่ดีเส้นสวย
อื ม อืมอืม และอันนี้ล่ะกับเปียกเนี่ยอันนี้
นั่นเหมือนกัน เดียวกัน
Aloe แก๊ส
แก๊สกับฮา
แก๊สกับฮา
ใช่ lamiifloria
อืม
ใช่สวย
อะไรเป็นแม่
พวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็น
ฮาเป็นแม่หมด
ลิมิสี
อือฮึ
ตัวนี้ต้นแรกเลยแรกกว่านี้แรกกว่าอันนั้นที่ผมทำอันนี้ก็คือ Gasteria อาร์มสตรองกับ Haworthia โคเอล
อือฮึ
ได้สี
Haworthia โคเอลขึ้นก่อนป่ะ
ใช่โคเอลถือ
ค่ะขึ้นก่อนอือฮะอือฮะ อ่ะแล้วนี้เป็นความภาคภูมิใจยังไงคะ
ความใจก็ความสวยครับสั้น
อือฮึ
จังหวะใบดีเม็ดดีสีดีนี่ยิ่งตากแดดยิ่งแดงครับตัวเนี้ย
อือฮึ อืมอือฮึ และเทคนิคคุณอยู่ไหนคะ
ไม่มีเทคนิค
ที่บอกที่มาตั้งแต่ต้นเทปยังไม่เห็นเทคนิคอะไรโผล่มาเลยค่ะ มีเทคนิค
ก็เขา
อะไรเหรอคะ
มีแต่คนเขาบอกว่ามันผสมกันยากนะครับเวลาที่มันเป็นลูกข้าม
อ่าฮะแล้ว
ผมก็ไม่เห็นมันยากอะไรนะ
อะไรที่ทำให้คุณคิดว่าคุณทำแล้วมันสำเร็จคะ
สำเร็จครับแต่มันไม่สวยอ่ะผมไม่ชอบมันเท่าไหร่คือมันยังไม่ได้ perfect อะไรมันก็ต้องอย่างเงี้ย เอามันไปผสมใหม่รอบนึงตอนนี้มันก็มีลูกผสมใหม่คือเอาไอ้พวก T1 T2 T3 อะไรพวกนั้นเอาไอ้พวก silver tarantula อะไรพวกนั้นใส่มันดูมันจะออกมาขาวๆและใหญ่ๆอย่างนั้นมีหน้าขาวด้วย
อือฮึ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 ส่วนเทคนิคการผสมหรือการบีบข้ามอ่ะก็ง่ายอยากจะเอา ตัวไหนเป็นพ่อก็เอาตัวผู้ตัวนั้นมาใส่แม่อีกตัวหนึ่ง
เอาให้ติดก่อนดีกว่า
เอาก็ให้ติดมันก็ต้องจี้ก็ต้องเขี่ยป่ะ
<laughs> เอา ใช่ก็ต้องเคลียร์ส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยติดไง
เอาแล้วงั้นบอกเทคนิคการเขี่ยได้ป่ะล่ะ
ไม่ได้มีเทคนิคอะไรนะก็ไม่ได้ปิดไม่ต้องปิดอะไรก็ทำอย่างที่ คนอื่นก็ทำก็ฉีกดอกออกเอาตัวผู้ทิ้งดึงตัวผู้ทิ้งแล้วเอาตัวผู้อีกชนิดนึงมาแปะแปะแปะ แค่นั้นเอง แมวก็ทำได้นะอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมว่าไงคะแมวก็ทำได้จริงหรือไม่
ใช่ไม่ได้ยากอะไร ก็ติด
สำหรับวันนี้นะคะก็คงจะได้เห็นหน้าตาของลูกผสมข้ามระหว่าง Haworthia Gasteria แล้วก็ Aloe กันไปบ้างแล้วพอเป็นไอเดียนะคะเดี๋ยวรอติดตามกันในเทปหน้าค่ะว่าวิธีการผสมข้ามระหว่าง3ตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างค่ะสำหรับใครที่ชอบนะคะก็ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ